สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง กลุ้มใจครับมื้อนี้ งานเข้าหน่อยหนึ่งครับ พอดีมีคนแพ้ท้อง อยากกิน บักข่อว่าซั่น บ่าวหนองบัวก็เลยต้องออกมานาเพื่อที่หาบักข่อไปให้คนท้องกินพี่น้อง คนก็ท้องเนาะก็เลยออกมา หน้า บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่เอาบ่ได้ก็สิแม่นพ่อใหญ่ศักดิ์ ให้พ่อใหญ่ศักดิ์นั่นเอาให้ อยู่สูงไหมครับต้นมันแซ่บ ต้นบ่แซ่บอยู่ต่ำๆบ่แซ่บปานใดพี่น้อง ไปครับพี่น้องติดตามเรื่องราวของมื้อนี้ครับเกี่ยวกับคนท้องกับการแพ้ท้องนะครับเนาะครับพามาเบิ่งต้นอยู่นาก่อนครับ ต้นอยู่คูฝายคลองนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยแซ่บปานใดครับเปรี้ยวแห้งโพดแล้วก็บ่ทันสุกนวลบ่ทันหลาย นกครับการเอาต้นนี้มันก็บ่ยากหรอกครับ น้องพี่น้อง เต็มอยู่ มันยังบ่แซ่บครับตัวนี้ สมพิลินโพดครับสมพิลินสมพิลินภาษาอีสาน <coughs> โอ้ยสมจนไอ สมพิลินกับสมโพดครับ สมคัก สมคักสมแน่ ขออนุญาตครับ นวลมันยังบ่ทันเต็มครับ นวลยังบ่ทันสุกกับยังเหลืองเหลือง เหลือง เหลืองสิว่าเหลืองแบบใด เหลืองอ่อนๆครับเหลืองอ่อนๆเบิ่งความดกพี่น้อง ให้เบิ่งความดกครับ คันมันเอาตัวนี้เอาง่ายโพดครับ เบิ่งความดกรถครับ แต่ว่า เพิ่นเป็นคนท้องก็อยากให้เพิ่นกินของแซ่บๆของดีๆ ลูกในครรภ์เพิ่นก็สิได้ แข็งแรงแข็งแรงเวลาคนแพ้ท้องอารมณ์คนแพ้ท้องเนาะพี่น้องเนาะบ่าวหนองบัวก็บ่เคยแพ้ท้องดอก แต่ว่าคิดว่าเป็นตา ยากอยู่ครับกินหยังก็บ่ได้เนาะ แนวอยากเห็นอันนี้ก็อยากกินต้องกินให้ได้เนาะกินบ่ได้ก็ติ้งติ้งนิดติ้งนิดติ้งนิดในใจน่ะ เพิ่นละอยากบักข้อ อยากบักข้อว่าซั่น บ่ครับตัวนี้มันสมมาแซ่บ อารมณ์คนแพ้ท้องนะพี่น้องเนาะ หงุดหงิดง่าย เอาแต่ใจ เห็นไหมครับ ขี้วิน มันก็อารมณ์ประมาณอยากหยังก็ต้องได้กิน มันสิอยู่ไกล300 400กิโลก็ต้องเอามาให้เพิ่นกินให้ได้ว่าซั่นเพิ่นสิ หน้างอ คือหยังนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ต้องมาหาบักข้อก็สิเอาต้นดีๆให้เพิ่น ได้กิน จังสิ ถือคิงเพิ่น นะ ฮะยัง ถ้าเอาต้นสูงเอาบ่ได้เอื้อนพ่อใหญ่ศักดิ์มาขึ้นให้ เนี่ยพ่อใหญ่ศักดิ์เบิ่งตรง ผมขึ้นมาผมย่านตก เดี๋ยวงามคอผ้าหักผมจะให้พูด ออกมาหน้าครับมาใส่เบ็ดกับพ่อใหญ่ศักดิ์มื้อนี้ เอาไม้สาวไปต่อยเอาว่าง หมุนป้าครับพี่น้องหมุนป้า ก่อนสิไปเอาบักข้อบ่าวบัวสิพามา ชมอีหยังก่อนครับ ของสมอีกคือเก่าเลยพี่น้อง มารอใส่เบ็ดก็เลยเห็น ลงคนเอาละบ้านลุงบัวไปเฮ็ดไผ่ทองเนาะบ้านนี้สิว่าเด้อเนาะ รอติดตามครับยังบ่บอกครับยังบ่บอก พี่น้องรอติดตามก่อน อุบไปก่อนยังบ่ทันบอกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นข่าวดีของบ้านน้องบัวก็ได้ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ บอกเมาพี่น้องเบิ่งความดกครับเพิ่งมาเห็นต้นนี้ครับ ไปเอาอันนี้อยู่หน้าพื้นเหรอครับ เฮ้ยกำลังสุก นี่ครับเวลาสุกมันจะเป็นแบบนี้ครับ ทั้งแห้งมันสุกบ่พร้อมกัน เสียดายแต่มันสุกบ่พร้อมกันนะครับ ครับ สีสันเพิ่นสีดำบางทีครับถ้าสุก หวาน อมเปรี้ยว เสียดายแต่มันสุกบ่พร้อมกัน สุกกับสีดำๆแบบนี้ครับ ดกอีกแล้วนี่ครับ โอ้ย น้ำเลือดก็ตัวนี้ เบิ่งครับ กำลังสุกครับพุ่น จนงากองครับ มาสุกดกคักดกเนี่ย ดกจนงากอง เอาพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันกำลังแซ่บเลยเนี่ย กำลังสุกกำลังผสมแห้งครับ หวานมีหวานมานำ นี่แม่นเบิดเลยครับต้น เบิ่งผลพี่น้อง ดกจนงากองเพิ่นเดิน งานนี้คือส่ง สุกหลายแต่จะค่ำได้ไหม พี่น้อง ดกจนงากอง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้งานนี้เป็นแซ่บ งานนี้เป็นแซ่บพี่น้อง สุกหลายครับนี่ นี่ครับ สุกหลายครับนี่ บังบังบัง นี่เชียวได้ นี่ไว้นั่งเบิ่งซื่อบ่ จะบ่ได้ไปเอาต้นบ่แซ่บติให้เพิ่นกิน โอ้สูง ขึ้นนี่ท่าเดียว ซอยซอยซอยบ่ถึง ซอยบ่ถึงแห่งใดล่ะพี่น้องซอยบ่ถึงสิบ่ได้ขึ้นหรอบ่ครับ โอ้ต้นมัน โอ้ย สูงเด้ ขึ้นได้บ่น้อยพอเลย เอาลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อคนท้อง ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ ขึ้นได้บ่น้อ มันบ่ค่อยถนัดขึ้นปานใดพี่น้อง อุ้ย โอ้ มองให้ไต่ขึ้นก็บ่มีบาดโอบขึ้นเอาตัวนี้ ไปจั่งใด เบิ่งต้นมันบ่พี่น้อง ขึ้นจั่งใดล่ะบาดนี้ ขึ้นได้ก็สิเก่งเติบอยู่เด้อผม ถ้าพญาศักดิ์ขึ้นได้ครับเดี๋ยวก่อนพญาศักดิ์มาขึ้นให้ครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหอบแดก น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับมันเมื่อยมันสิตกมันอันตรายนะครับเนาะเด็กน้องหนูๆถ้าได้เบิ่งคลิปเราก็อย่า เอา บ่าวหนองบัวไปเป็นตัวอย่างนะครับเนาะการปีนป่ายกอไม้มันอันตรายครับ หาไม้ต่อยเอา สูงพี่น้องสูงไม่ไป เอาไม้สาวขึ้นมานำครับจีมินเอาครับ ค่อยล่อไปเก็บอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเมื่อย หอบแบก โอ้ เมื่อยก็ไถหน้าพี่น้องเอ้ยพี่น้อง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  ซิมบางนุ่มคือ ขึ้นเอายากแท้ เอายากเอาซ่าแท้ ผู้จ้อยผู้เพิ่นขึ้นต้นไม้เก่งเพิ่นก็สิเอาง่ายอยู่ครับพี่น้อง อ้ามบัวนี่มันทั้งอ้วน ทั้งค่าขี้โพสิยับไปหม้องไหนก็ ยาก สิไปงานน้อยๆก็ย่านงานมันพาหัก โอ้ย อันนี้เห็นบ่ครับเหลืองแก่ครับ เมื่อกี้เหลืองออกอ่อนๆอันนี้เหลืองอันนี้มันกำลังสิสุกครับแต่ก็ยังบ่ทันสุกครับ กำลังพอกินส้มดีๆแล้วพี่น้อง ชม โอ้ผลงานได้พอน้อยบ่เนาะ ลูกยางมาไว้แล้วพี่น้อง ตอดเอา โอ้ย ลำบากยากเข็ญ เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหาน้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ ฟังเพลงกับอะไรพี่น้องติดลิขสิทธิ์เพิ่น อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน พี่น้องตะคอหรือว่าบักคอภาษาอีสาน เห็นพ่วงนี่ไหม หายเมื่อยเลยบาดนี้ ก็ได้กินแล้ว เจ็บครับ ทั้งต่อยเอาทั้งมินเอาไม่หักปลายไม่หักก็เล่นต่อยเอาครับ ไม่ฟาดเอา โลนเต็มงานหน้าพ่อลุงเลยบาดนี้ งานนี้ โอ้งานนี้ดอก เนาะ โอ้ คุณครับ ดกดกดก ต้นมันก็สูงโพดพี่น้อง สูงคักสูงแน่บ่มีหม่องเหยียบบ่มีหม่องอยู่ มันก็เลยเมื่อย มันลงใส่ขี้ตมงานหน้าก็เลยล้างน้ำ มาอยู่ครับมาอยู่ นี่ครับพี่น้องบักข้อก็ได้ เอามาแล้วส่งไปให้ เอาไปให้คนท้องครับ อยากกินบักข้อจนห้องให้พะนะ ทางบัวก็ได้ขึ้นมาให้ครับ ต้นมันสูงพี่น้องเอายากยาก สมัยก่อนมันบ่อึดแล้วอยู่นะ มันหากินยากครับ ต้องบัวบ่รู้สิแพ็คใส่หยัง ใส่กระดาษห่อเอาใส่ถุงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มหน่วยจั่งซี้มันนั่นสดอยู่ครับ สดอยู่ครับ ไว้ส้มแต่ซุ่มนี้เปลือกจะดำจักหน่อย แต่ก็ยังกินได้อยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ตอนนี้บ๊ายบายครับบางบัวจะไปส่ง ของเปรี้ยว ให้ พี่น้อง ทางภาคใต้ครับบางบัวบ่ได้ไปเฮ็ดผู้ใดท้องดอกพี่น้อง บางบัวสิเอาบักข้อครับบักข้อพี่น้อง นี่ครับ บักข้อไปส่ง บ่ได้ไปเฮ็ดผู้ใดท้องเนาะพี่น้องบางบัว <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดผู้ใดท้องครับเสี่ยวบักข้อส่งไปให้ พี่คนหนึ่งเพิ่นแชทเข้ามาใน Messenger ว่า น้องสาวกำลังตั้งครรภ์อยู่เป็นแม่ม่านแม่ม่านภาษาอีสานแปลว่าคนกำลังตั้งท้องนะครับเนาะ เป็น กำลังมีน้องอยู่ในท้องตั้งท้องอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเห็นบ่าวหนองบัวกินบักข้อ แล้ว น้องสาวเพิ่นเลยอยากแห้งอยากกินแห้งแต่ว่าแถวทางเพิ่นอยู่น่ะบ่มีครับ สงขลาหาดใหญ่สงขลาครับ เพิ่นเลยว่าอยากกินจนฮ้องไห้ว่าซั่น เมื่อวานบ่าวหนองบัวก็เลยไปขึ้น บักสูง ขึ้นเอาเมื่อยแหบๆอยู่ขึ้นเอาแล้วก็ได้มา ประมาณนี้ครับ ก็เลยสิส่งไปให้เพิ่นหาดใหญ่พุ่นล่ะครับ หาดใหญ่ ส่งไปทางหาดใหญ่สงขลาภาคใต้พุ่นครับพี่น้อง บางบัวก็ กำลังสิออกไปส่งลอตเตอรี่นำพอดีครับก็มีพี่น้องสั่งลอตเตอรี่มานำก็เลยถือโอกาสนี้ออกไปส่งลอตเตอรี่ อยู่อำเภอ เข้าไปในอำเภอไปส่งของอยู่อำเภอพอดีครับ บ้านก็ห่างจากอำเภออยู่ประมาณ20กิโลครับ20กิโล ห่างจากตัวจังหวัดหนองบัวลำภูก็ ประมาณ40กว่ากิโลครับ47 48เกือบ50กิโลพุ่นละครับบ้านผมกับตัวจังหวัดรู้ว่าจักมื้อค่อยสิฮอดบ่รู้ว่าเพิ่นจะได้กินของแซ่บบ่หรือไปฮอดพุ่นสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ กับยายบอกไปซื้อวิทยุให้ยายเฒ่า ยายเฒ่าที่เคยผูกแขนบ่าวหนองบัวแต่คลิปแรกๆแต่กลับมาบ้าน บอกว่าให้ซื้อวิทยุมาให้ยายแหน่วิทยุยายฮ้างว่าซั่นหนองบัวสิไปส่งลอตเตอรี่ส่งบักคอแล้วก็สิซื้อวิทยุมาให้ยายนำ ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดไผท้องนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง แล้วไร่แล้วนาครับบ่ค่อยมีเวียก ช่วงนี้หาอยู่หากินครับยามเบ็ด ใส่เบ็ดปักเบ็ดหาปลาหาปูไปเลยพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินจนร้องไห้ บ่าวบัวอ่านแชทแล้วผมพูดตายแล้วผมเฮ็ดให้คนร้องไห้ได้จั่งใดนี่ ร้องไห้ทางไกล อยากคักอยากแนวนั้น อารมณ์คนแพ้ท้องเนาะครับเนาะคนเพิ่นก็สิอยากคันเห็นอิหยังก็สิอยากกิน ก็สิอยากคักอยู่ครับผมว่า บางคนว่าแพ้คักๆเห็นขี้ดินยังกินขี้ดินเนาะครับหอมขี้ดินหอมก้อนถ่านพะนะบางเที่ยกำลังสินึ่งข้าว แพ้ท้องเอ้าคืออยาก กินถ่านแท้ ถ่านคือเป็นตาแซ่บแท้ เอาถ่านมากัดกินก็มี เท่าที่ได้ยินมานะครับเนาะ บางบัวก็บ่เข้าใจอารมณ์ปานใดหรอกครับเพราะบ่าวหนองบัวท้องบ่เป็น <laughs> ครับพี่น้องส่งเรียบร้อยแล้วครับ ส่งกับเคอรี่เอ็กเพรส ประมาณนี้ครับ ส่งมะข้อไปให้คนท้องกินนะครับเนาะบ่าวหนองบัวบ่ได้เฮ็ดไผท้องเด้อบ่าวหนองบัวส่งไปให้เพิ่นซื่อ ไถ่โทษที่เฮ็ดให้เพิ่นร้องไห้ครับก็ขอให้ กินให้แซ่บเนาะครับเนาะคนท้องก็ได้ขอให้ ลูกน้อยแล้วก็คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงคลอดง่ายๆนะครับเนาะ คลอดง่ายๆขอให้คลอดง่ายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งน้องแล้วก็ตัวคุณแม่เองเนาะครับเนาะตลอดจน FC ของบ่าวหนองบัว สุผู้สุคนล่ะครับผู้ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่โอ้เว้าติดๆขัดๆขอให้ มีแต่ความสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนเนาะครับเนาะ ให้มีแต่ความสุขกันสุผู้สุคนครับ ต่อไปบ่าวหนองบัวก็สิไป ซื้อวิทยุให้ยายเฒ่าครับ บ่ได้ไปหายายเฒ่าโดนแล้ว เดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่กับยายเฒ่ากันแล้วกันนะครับน้องบอยไปซื้อ วิทยุ อยู่ในตลาดนี่นะครับเพิ่นก็ว่าซื้อมาให้เร็วๆแน่ว่าผู้เฒ่าคือใจร้อนแต่บ่ปานวัยรุ่น <laughs> ก็เลยว่าผมไปส่งลอตเตอรี่ก่อนผมค่อยสิออกมาซื้อให้ก็เลยว่าจั่งซี้ ก็มื้อนี้ได้เข้ามาส่งลอตเตอรี่ก็เลย แวะซื้อวิทยุให้ยายนำ มาไว้ฟัง ธรรมะธัมโมเพิ่นเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่พุ่นล่ะครับบ้านยายเนาะครับเนาะบ่ได้เห็นยายเฒ่าโดนแล้ว ได้มาแล้วครับวิทยุธานิน เสียบไฟได้พร้อม500แพงอยู่เลยนะวิทยุ500ครับ ไปฝากยายครับพี่น้องไปครับบ้านนี้ แต่ว่าสิได้แวะซื้อหัวอาหารปลาให้พ่อศักดิ์นำอยู่ครับ พอกันอยู่บ้านยายครับพี่น้องประมาณนี้ครับ ทำบ้านฝนตกพอดี เข้าแล้วบ่
ฮะ
เข้าไป
จักร้อยล่ะ
500
ฮะ
500
เอ้า มันบ่แม่นค่านินติ
ถ้านิ่นเนี่ย
อันนี้คือ350มันดีกว่ากัน
อันนี้มันชาร์จไฟได้ได้ไหมคือว่าน้ำเวียดคือว่ามันชาร์จไฟได้
โอ้ย ยายบ่อยากได้ดอก
เสียบปลั๊ก
อันชาร์จไฟ
เสียบปลั๊กก็ได้
ถ้านินธรรมดาก็ใครแน่ ยายแฮ่งไปไสบ่ได้
แต่อันใดมันห่างอันเครื่องนี้บ่ห่าง
อยู่ในบ่อนพุ่นอันนี้ก็ห้างคือกัน
อันนี้สมมติฟังในเฮียนหรือฟังนอกเฮียนเนี่ย
ฟังในเรือน
ฟังในเฮียนก็เสียบไฟแต่เนาะจังบ่เปลืองถ่าน กินแล้วบ่ข้าวเที่ยง
แล้ว
กินกับหยัง
เปลืองปลาอัดก็เอาปลามาให้น่ะ
ปลาเบ็ดมื้อเช้านี่บ่
เขาไปดำนาซอยตาตองก็กับพี่นี่
เออ ฝนตกพอดีบัด
เขาก็มาเถอะ
มันก็มาแต่ตลาด
ตลาดหนองบัวติ
บ่แล้วอุดรเอ้ย หน้ากลางนี่แหละกกพ้อนี่แหละ
ตกกันยามใดก็มีแต่ลม อืม
ขึ้นประตูโค้งนาวัดไปศาลากลางบ้านครับอยู่ระหว่างกลางร้านค้าแม่หนูช้างศึกมีจำหน่ายนะครับตำบลอุทัยสวรรค์
เสียงดี
เพิ่นแปลงเมืองแยงความฮัก
อืม
ดังอยู่
นะครับกับสมุนไพร
ไปก่อนฟัง <laughs> ถ้าอยู่ในเฮียนถ้าฟังในเฮียนก็เสียบไฟเอาตัว นี่สายไฟมันมีมานำเด้อ
เดี๋ยวแต่เขาอีเวียดเฮ็ดแล้วเว้าพื้นยายนี่ เฮ็ดแต่ถ่านนี่ เขารู้จักวิธีเสียบบ่ล่ะ
ฮอดบ่ได้แวะซื้อหมากไม้มาให้
โอ้ย กินข้าวก็บ่แซ่บแล้ว พ่อใหญ่ชายก็ เอาหมากบัวมาให้ มันละเที่ยวถ่ายแม่ออก
หมากอิหยังหมากบัว
ท้องบ่ดี
หมากบัวแบบใด ดอกบัวน่ะบ่
หมากมัน หมากกินในมันนั่น
อืม เอออันเขียวๆนั่นน่ะ
อืม
หายังบ่นี่
หาเงินให้ตัว
<laughs> เงินไหนยังมีหลายอยู่ติ ฮะ <laughs> บ่เอาดอก
บอกมึงว่ามาเอาเงินนำยายตัว
เอาไว้โลดเอาไว้โลด โอ้ยคืออยากไว้ดีแต่เงิน <laughs> อยากไว้ในกระปุกจ้า ให้มีจักบาท เออ
เบิ่งดู มีพอ 500บ่
หลักมีเงินอยู่แล้วนี่
หือ มีจักร้อย เงินเดือนบ่ทันรับเนาะ
เงินเดือนผู้เฒ่าน่ะ
อืม
มี400เอาไว้โลดบ่เอาดอก
เอาแม่
หือ
อาจารย์เก่า400นั่นล่ะ
ว่าซื้อมาให้ฟังซื่อๆให้กระปุกไว้โอ้หม้องเก็บเงินก็ติ
อืม <laughs>
เอาไว้โลด
เงินเดือน1,600
เอาคือได้หลายแต่เงินเดือนผู้เฒ่านะ
เงินเดือนเทิงอันผู้เฒ่าเทิงพิการ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
อันนี้ก็เอาไว้ มีสองอันเตี้ย
อืม
อันนี้ไว้ฟังในห้องเตี้ยฟังหยังฟังธรรมะบ่
อืม อืม
อืม
เรื่องยามมื้อเช้า
ฟังธรรมะ
อืม
ยาย
อืม
วิทยุห่างว่าซั่น เอาวิทยุมาเปลี่ยนให้
<laughs>
เสียบไฟได้พร้อม
บอกบักอัดมื้อเช้าเนี่ยล่ะบอกทั้งแม่มึงนั่นล่ะ
อืม กินข้าวบ่แซ่บทายติ
อืม
กินยาไปซั่น
เดี๋ยวไปกินยาอิหยังแหน่
โอ้ยสิเมียบ้านจั่งใดบัดนี้ฝนตก
อืม
เอาอวยพรให้ลูกหลาน ผู้เบิ่งคลิปนะจักหน่อย
อืม เออ ให้พรวางไหนล่ะ
อวยพรจั่งใดก็อวยพรให้
เอ อ ให้โชคให้ลาภให้ทำมาค้าขึ้นตลอดเด้อลูกผู้อยู่ไกลก็ให้อยู่ดีมีแรง
ครับ
คิดฮอดก็ได้อดเอาน่ะ
อืม
แม่งโควิดหลาย
โควิดหลายเกิดมาเคยพ้อบ่แบบนี้โควิดนี่
นั่นแหล้ว
<chuckles>
เว้าพื้นยายนี่บ่ย้านดอก ไปไวเท่าใดแฮ่งดี
เนี่ยคือว่าจั่งซั้น <chuckles> อยู่นำลูกนำหลานไปโลดตั่ว
<laughs> ก็ว่าจั่งซี้ตัวมัน บั้นปลายชีวิตแล้ว
<chuckles>
ก็จั่งว่าอั่นวิทยุร้างก็เอาวิทยุมาฟังพอเป็น ขวัญหูขวัญใจไปวันๆ
อืม
แต่ว่าก็มีสติฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อยู่
อืมอืม
หมานๆอย่าให้ล่มให้จมเด้อ หลานชายผู้ข้า โยธินฐานะ สาธุสาธุ บุญรักษาพระธรรมคุ้มครอง
ครับ
พอแล้ว
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไปส่งของแล้วก็ ซื้อวิทยุมาให้ยาย ยายเฒ่า88 89
88น่ะ
88ปีแล้วยายเฒ่า ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็
ขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับฝนตกก็สิกลับบ้าน มาส่งวิทยุให้ยายแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ
ฝนก็ตกค่อยๆจั่งซี้ล่ะดำนาแล้วก็ได้มีแต่ผู้ได้สูบน้ำ
ตกรินๆ ตกบ่แรง